สวัสดีครับ ผมเจ้ากระดูกเดินได้ มีใครอยากได้ผมมาเปล่า
เย้ในที่สุด avatarworld ก็ให้แพ็คฮาโลวีนเรากลับมาแล้วนะคะทุกคน และวันนี้เนี่ยพี่อาก็จะพาน้องๆไปหาเจ้า3ตัวนี้เลยแล้วกันนะคะเพราะพี่อาเนี่ยก็ยังไม่เคยหาเหมือนกัน แต่ก่อนจะไปรับนะทุกคน
เฮ้ยตกใจตอนเปลี่ยนสีไปเลยอะ
ให้น้องๆเนี่ยกดตรงถุงกระดาษแบบนี้เลยนะคะ ที่มีรูปหัวใจแล้วเราก็จะเจอเซตของตัวเองเลื่อนมาเรื่อยๆแบบนี้ก็เจอแล้วเอาล่ะเรามาใส่ผ้าคลุมกันดีกว่าดูเหมือนชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดแดร็กคูล่านะทุกคนเยี่ยมไปเลยอะใส่แค่ผ้าคลุมก็พอแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยให้น้องๆมาที่นี่เลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ไปชั้นแฮมเบอร์เกอร์น่าจะเป็นชั้น3นะคะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็จะมากดอาหารตัวไหนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้มันสูงขึ้นแบบนี้เดี๋ยวพี่อาจจะลองกดแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันนะคะ จนสุดไปเลย กดจนกว่ามันจะได้นะคะ ทุกคนอย่ายอมแพ้แล้วมันก็จะมีอะไรตกลงมาแบบนี้ดูเหมือนจะเป็นมงกุฎด้วยเอาล่ะแล้วเราก็เดินตรงไปเราก็จะเจอเจ้าแฮมเบอร์เกอร์แอบอยู่ตรงเก้าอี้เอามาใส่แบบนี้มันก็จะเต้นดึงๆได้โอ้โห ถ้าเราทำท่าหลอกน้องแบบนี้กดแอนิเมชันแบบนี้น้องก็จะเปลี่ยนไปเลยเอาล่ะตัวต่อไปนะคะ เจ้าหุ่นยนต์เอ้ยน้องเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ต่อไปเราก็มาที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ ก็คือห้างสรรพสินค้าแล้วก็ไปที่ชั้น2เราเนี่ยจะต้องไขความลับก่อนนะคะอุ้ยอยู่นี่ไงทุกคนเก็บไว้เลยนะคะ ชิ้นส่วนหุ่นยนต์และพอเราเดินมาฝั่งขวาเนี่ยเราก็จะเอาตุ๊กตาออกแบบนี้ก็จะเจออีกแล้วต่อไปให้ไปที่ชั้น1เอ๊ะดูเหมือนว่ามันจะอยู่ตรงนี้นี่เองทุกคนแค่เอาลิปสติกออกก็เจอแล้วเจออีกแล้วอยู่ตรงใกล้กระจกนะคะ ทุกคนร้านเสื้อผ้าจะว่าไปเหลืออีกชิ้นหนึ่งทุกคนเราไปที่ร้านทำผมเลยดีกว่า น้องก็จะอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะชิ้นส่วนหุ่นยนต์ครบหรือยังนะโอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เจอหัวน้องนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ชั้น2นะทุกคนเดินมาฝั่งขวาเหมือนเดิมและหลังจากนั้นนะคะทำการใส่ชิ้นส่วนน้องให้ครบทุกส่วนไปเลยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะออกมาเองแบบนี้โอ้ยแล้วอีกข้างหนึ่งขอโทษที1 2 3โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะมาหลอกน้องให้กลายเป็นตัวสีอื่นดีกว่าแค่นี้ก็ได้น้องในวันฮาโลวีนแล้วน่ารักจังเลย ต่อมาดูเหมือนจะเป็นเจ้าโครงกระดูกที่แสนน่ารักนะคะ เราเนี่ยก็จะทำการกดแอนิเมชันผ้าคลุมหลอกน้องนะคะ ให้น้องตกใจแบบนี้ แล้วน้องก็จะกระโดดออกมาหรือเปล่าอ๋อเรากดออกมาเองค่ะ
สวัสดีครับ
แค่นี้เราก็มีเพื่อนเล่นแล้วค่ะทุกคนในวันฮาโลวีนเย้และถ้าน้องๆชอบคลิปนี้แล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ไอด้วยนะคะ และพี่ไอก็จะทำคลิปสนุกๆมาให้น้องๆดูทุกวันเลย